กำลังทำรั้วตะข่ายครับค่ำแล้ว วันนี้อีก อาทิตย์ที่2ที่3แล้วยังไม่เสร็จเลย วันนี้ไม่มีคนมาช่วย มีแต่ตาคนเดียวตาชัยครับ ตาชัยณบ้านสนามมาช่วย ไม่มีอะไรให้แกก็ สองสาวครับ ดูคันนี้เพิ่งทำเสร็จไป ทีล่างห่างบนครับลวดตะข่าย เขาเรียกว่าลวดเทวดา ลวดแรงดึง ทำกันสองคนครับวันนี้ คงไม่เสร็จดีครับต้องรอ ว่างงานพรุ่ง ไม่ใช่พรุ่งนี้อาทิตย์หน้าเสาร์อาทิตย์ คงมาทำต่อ ล้อมรั้วไว้เลี้ยงสัตว์ครับหลักๆคือกันหมา ก็ อยู่ข้างในครับเป็นคอก ไก่ คอกไก่ แล้วก็ พวก มีปลา กันคนมาขโมยด้วยไม่รู้กันได้หรือเปล่า ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับทำกันแค่สองคนดึงไม่ค่อยได้ ก็ดูไป วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อน ค่ำแล้ว สองคนครับวันนี้ได้แค่นี้ก็เอาละ ดึงรั้ว ใช้มือครับไม่มี เครื่องทุ่นแรงช่วย โอเคครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าคลิปหน้า ติดตามใหม่ วันนี้แค่นี้สวัสดีครับ